เครื่องคิดเลข
อาตมาก็ร่วม บอกเขียนยังกินแต่ซื้อเจ้าของนี่ก็จะมาเองเลย สาธุสาธุ โยมยืนเลยนะเจ็บหัวเข่ายืนเลย
เหลือหมูตัว เหลือหมูตัว
วันนี้เป็นวัน จันทร์ที่ 13 เดือนมกราคม 2567 คุณโยมอาจารย์สุภัตรามาลวันได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้พร้อมด้วยญาติธรรม คือคุณโยมก็ไม่ใช่ญาติธรรมพี่น้องกันชัดๆเลย คุณโยมนางสาวจิราภา มาลาวันได้มาทำบุญตักบาตรก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงจงปกปักรักษาคุณโยมทั้งสองทั้งอาจารย์สุภัตรามาลาวันพร้อมคุณโยมจิราภามาลาวันขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพลาทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเถิดปรางบุญที่ตักบาตรวันนี้ทั้งคุณพี่คุณน้องขอไปถึงดวงวิญญาณคุณ พ่อร้อยตำรวจร้อยตรี วีรพงษ์มาราวันพ่อในคุณโยมจำปี มาลาวันขอได้รับอานิสงส์จากที่คุณโยมทั้งสองทำบุญวันนี้ ส่วนคุณโยมขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วิ วินาศ
สตุมา
เต
เต
ภวัตวันต
ภวัน ตรายโย
ราย สุขีทีกายุ
สุขี โก
ภวะภิวาทนาสีเลียสเนียจังวุฒาปจายโน
จั
จัต
ตตา
โลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง